สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมมาดูอาจารย์โบ้ ไถที่นะครับไถไร่ข้าวโพดนะครับ โน่นสุดหูสุดตานู่น ออกไปไม่สุดนะครับไปแค่นั้นเอง กลับมาใหม่น่าจะจับยาวไปทางซ้ายมือเรานะ กับ ไร่ข้าวโพดอันนู้น ก็ไถไปล่วงหนึ่งแล้วนะครับ เขาทำข้าวโพดอยู่นะครับ หลังจากไปรับจ้างมาประมาณ 5-6 โมงนะครับ แม่กำลังได้เวลาเลย ต้องมาถ่ายที่ตัวเองอีกเพราะว่ารับงานมาเยอะนะครับ นี่มนุษย์งานครับมนุษย์งาน เขาทำข้าวโพดโดยเฉพาะครับเป็นดินร่วนนะครับ นี่ถ่ายที่ตัวเองบ้าง ก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหยอดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ จะมานำเสนอนะครับท่านผู้ชม นี่ใกล้ๆบ้านตัวเองเลยหลังบ้านตัวเองเลยถอยไปเลยโน่น ให้ทะลุไปเลย เริ่มจะค่ำแล้วแม่ ทำไงได้นะครับ มัวแต่ไปรับจ้าง เรางานก็ช่วงนี้เยอะนะครับ เพราะว่าต้องรีบหน่อยฝนมันจะตกนะครับ โอ้โหจะค่ำแล้วลั่นใหญ่เลย โอ้มาควันเป็นรถไฟเลย โอ้โห เปิดวูดเปิดวูด นี่ลั่นให้ดูครับท่านผู้ชม นี่มีไดไอซ์มั่งครับป่าปลายครับป่าปลาย โอ้โห ควันดำเลย ดูควันดำปืดเลย โอ้โหควันดำปืดเลยเข้าลึกนะครับท่านผู้ชม ไว้หน่อยพรุ่งนี้จะหยอดแล้ว ไป จบงานนี้ก็ต้องมีการซ่อมแซมบ้างนะผมว่าโอ้โหดูเข้านะครับท่านผู้ชม เข้าอย่างลึกครับ มาแล้วเป็นยังไงควันดูควันนะครับ โอ้โหเพราะมันจะข้ามแล้วเหยียบหน่อย โอ้โหเข้าดีจัง ต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งแล้วครับ เอาไปเลยแหมต้องถอยอีก เหยียบนั่นละ โอ้โหดูเข้าเลยครับท่านผู้ชม ถึงว่ามันไม่อื้อ ลึกมากอ่ะ โอ้โหดูควัน แหมเราคิดว่ารถไม่มีแรงที่ไหนได้เข้าลึกครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับดูรอยนะครับ แล้วมันก็จะมืดแล้วซะด้วย ถอยมาซ้ำครับถอยมาซ้ำ ยังไง ถอยมาซ้ำครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ มันไม่สะใจครับ โอ้โหเข้าอย่างนี้ก็เอาแล้ว แหมจะให้ถึงบาดาลเลยไง โอ้โหดูควันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ยอมใจกันเลยอะ ไม่พอใจต้องถอยกลับมาอีกอะ แหมเข้าเป็นร่องอย่างนี้ ยังถอยกลับมาซ้ำใหม่ โอ้แกในสุดยอดจริงเลย โอ้โหเห็นแต่ควันกับไดไอซ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับอาจจะไม่เสร็จนะครับก็เอาพอประมาณเนาะ อยากให้ฟังเสียงใกล้ๆอีกสักเที่ยวนะครับ นี่นะครับส่วนมากเจ้าของรถไถหรือว่ารถย่ำนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หาเวลาว่างไม่ได้ เวลาไม่มีงานก็ไม่มีนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะงานก็มีแต่ว่า ฝนมันตกครับช่วงนี้ โอ้โห ควัน แต่ส่วนมากทีมงานของอาจารย์โบ้ดงยภูนี่จะมีงานตลอดนะครับ 3-4 งานพรุ่งนี้ก็มีครับ งานยาวอ่ะ โอ้โห ควัน นี่มันป่องของสีหรือรถไถครับนี่จันโบ้ โอ้ โอ้ข้าวสะใจดีครับ อ้าวเริ่มจะค่ำเริ่มจะเย็นละเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง ลองดิจะมีถอยกลับมาซ้ำอีกหรือเปล่า มาแล้วดูควัน อ้าวไปโอ้โหข้าวอย่างเอียงวิ่งกันนา ดูควันนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ไปกันเถอะ <laughs> ค่ำแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมและก็ติดตามกันพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ